น้องอย่า
อ๋อ
น้องอย่าอยู่หน้าเยอะ
อ่า
ของขลังทิ่มหน้าคนอื่นทั้งหมดแล้ว
ของขลัง
ถอยหลังนิดนึง
นิดหนึ่งเออมา
ฮะ
เดี๋ยวน้องก็ตกใจ
ครับ
ครับ
เกรงเกรงใจเด็กบ้าง
เออ ใช่ใช่
เดี๋ยวหัวน้องแตก
เออนะนะคะ
อืมไม่ไม่มันจะหล่นใส่หัวน้อง
ใช่กลัวกลัวกลัว
ถูกต้อง
ใช่ไปกังวลไปกังวลนะคะ
ไม่หล่น
ครับ
ทักทายแฟนคลับกันก่อนดีกว่า
ครับ
ครับผม
อ่ะเริ่มจากน้องเล็กไหมน้องเล็กอ่ะน้องเล็กอ่ะ
ได้ครับผม
ฮะ
ชาวชลบุรีขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 น้องเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
ไม่เป็นไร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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมาจังหวะคนละภาคเลย
นี่เดี๋ยว ขึ้นเครื่องบินสายไหนมาเดี๋ยวก่อนขึ้นเครื่อง
มันมาคนละ
เดี๋ยว
บินสายไหนมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องถือว่าเมื่อกี้มันนี่ไง
ตลกตลกไหม
นี่นี่
jet lag
ตลกตลกไหมครับผม
เขาบอกว่า เขาบอกว่าทองอ่ะมันมีผลต่อเส้นประสาท
เออ
ใส่หนักมากมันเบลอร์มันเบลอร์
เอาใหม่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 
เอาใหม่ใหม่เหมือนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขั้นสองขั้นสองเอาใหม่เอาใหม่ขั้นสองขั้นสอง
ห้า ห้าสี่สามสอง
เอ๊ะเรามันอ่ะ
ชาวชล
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ๊ก่อนรอเจ๊ก่อนน้องไอ้
เฮ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
บุกวะเนี่ย
รอเจ๊ก่อนน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้โอเคนะบุรีรัมย์น้องเอ้ยเอาใหม่ใหม่เมื่อกี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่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 โอเคนะบุรีรัมย์นะ
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ศิลปินมาทักทายแฟนคลับกันก่อนเลยดีกว่าเริ่มจากน้องเล็กครับ
ชาวบุรีรัมย์ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
มันต้องอย่างนี้
อ่า
ดี
อ่
ไม่
เออ
า
เมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้
มันเออน้องเขาเช็คสติไง
ทองมันยังไม่ได้จูนไงทองยังไม่ได้จู
ใช่
ใช
น
ใช่
เอ่ อ
ไม่ครับพอดีเจอคนหน้าตาดีก็เลยตื่นเต้นอ่า
ตื่นเต้นมือสั่นเนี่ย
ครับผม
โอ้ยสีคงสีข้าวไม่ให้เหลือ
อ่า
เอ
ตั้งแต่เป็นศิลปินนี่โอ้โห
อ ขึ้นเครื่องบินสายไหนมาวันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสับสนอ่ะ
โอ้
ครับ
น้องเล็กทักทายไปแล้ว
ครับผม
ครับ
อ่ะพี่ๆกันบ้างพี่ๆกันบ้าง
พี่พี่ผมผมผมก่อนผมก่อนแล้วกัน
อ่ะอ่ะ
ก็ผมอายุน้อยน้อยกว่า
เออผู้ชายไม่มีบ้างก่อนผู้ชายไม่มีบ้างอะไร
เอาเลยเอาเลย
เออ
เออเราเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างอยู่
ใช่ใช่ผู้ชายมีบ้าง
จะทำอะไรให้เกียรติแถบผมด้วยเนี่ย
นี่ ดูดิ
เออเออดู
ยศ
นี่ยศไม่น้อยยศไม่น้อย
ยศนี่เทียบพันเอกเลยเนี่ย
อันแรกอะไรอันแรกอะไรตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไรอันนี้ตำแหน่งอะไร
ฮะ ไม่ได้คิดมาสิ
อย่าถามเกิน
จะถามขนาดนี้
อย่า
เออ
ไม่ได้คิดมาสิ
ถามเกิน
เออ
เออ
โอ้
เออ
นะเดี๋ยวนึงอ่ะสวัสดีครับผมเต้นะครับสวัสดีชาวบุรีรัมย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่ะ
นี่ทำการบ้านมาดี
อ่า
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
ชาวบุรีรัมย์
มา เออ
ครับผมบุรีรัมย์
โอเค
ไอ้พวกไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
เออยังไงยังไงเดี๋ยวมาดู
อ่า ดู
ดูคนมีบ้าง
ดูเพื่อนผมเนี่ย
คนมียศถา
ขอดูหน่อย
ตามมาคนมียศถา
บุรีรัมย์สวัสดีครับ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนดิ
โอ
การส้วัสดีคุณผู้ชม
เนี่ย
ถ้าเวทีมันเล็กกว่านี้ผมว่าหน้าคุณทิ่มลงไปแบบเดียว
เก่งเก่งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เมื่อกี้
ครับผม
ทำทำอะไรเกรงใจคนข้างหน้าบ้าง
เออ ครับ
กรี๊ดจนหายใจไม่ออกอะเนี่ยจริง น้องเป็นลมมันทำไงเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
ตื่นเต้นจัดนะฮะ
เดี๋ยวรุ่นเล็กมากเลยรู้ไหมว่าพี่ชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คด้วยว่าน้องถือป้ายซีดีอยู่
เขินน้องเขิน น้องเขิน
ป้ายเนี่ยป้ายเนี่ยป้ายใคร
ไปไข่ลูก
เขิน
เชิญ
เขิน
เฮ้ยอย่าแตะผู้หญิงเยอะ
เอาล่ะอนาคตของชาติไม่รู้จักศิลปินไทย
น้องเขาเขิน
เหรอ
เออ
เออเนี่ยมันร้อนแต่ตอนตั้งแต่
เออเออเออ
นิดนึงนิดนึง
บ่ายแล้วมาตั้งแต่
ครับ
นะฮะ
บ่ายแล้ว
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นการทักทายกันแบบเบาๆเริ่มต้น
ครับ
นะคะถามหนุ่มๆดีกว่าเนี่ยนะก็มาเยือนเวทีของ Head and Shoulder ละ
อ่ะ
ครับครับ
ปกติแล้วเราดูแลหนังศีรษะตัวเองอย่างไร
อืม
อ่าแน่นอนเราก็ต้องใช้
เออ
Head and Shoulder นี่เอง
เอาคนมีฐานะก่อนให้คนมีแบบว่า
ครับผม
โอเคเจ้ายศเจ้าอย่าง
ยศถาพูดก่อน เจ้ายกตัวอย่างอ่าอ่าต้องให้เกียรติต้องให้เกียรติ
ครับผม
ด้วยคนมีฐานะอย่างผมเนี่ย
เออเออเออ
เวลาจะเลือกใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันต้องดีที่สุด
ยังไง เออ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการดูแลหนังศีรษะเนี่ย
อาจ้ะ
ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนนี่ต้องเซ็ตผมทุกวัน
เป็นคนเป็นคนพี่
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่เซ็ตเนี่ย
เชื่อ
ต่อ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 ครับต่อต่อต่อ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ไม่เป็นไรถือว่าผ่านไป
อ่าถือว่าผ่านไปไม่เป็นไร
เอาเหรอ
ถ้าไม่เซ็ตเนี่ยมันจะดูไม่ได้เลย
เออมันจะดูไม่ได้เลย
ครับ
เออมันจะแบบว่ายุ่งเหยิงไปหมด
อ่ะมันจะอยาก
อ่า
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาหนังศีรษะของเราเนี่ยไปคลุกคลีกับจำพวกสเปรย์
จกเลย อ๋อ อ่ะสาร
อ่า
แว็ก
เคมี
อ่า
สารเคมีต่างๆจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดสะเก็ด
เออเออมลภาวะ สะเก็ด
ซึ่ง
สะเก็ดใหม่
ซึ่งซึ่งหลายคนก็จะเรียกว่ารังแค
รังแครังแค
อ่า
ช่วงหนึ่งใส่เสื้อสีดำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ครับ
เออเออ
อ่า
ฮะ
เหมือนโรยเกล็ดหิมะมา บางครั้งนั้นกินข้าวต้มไม่ต้องซื้อพริกไทย
เออเออเออ โอ้โห
อ่า
สะบัดสะบัดหัวลงไปกินได้เลย
อร่อยเลย พอกินได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
หลังจากวันนี้ไม่มีใครกล้ากินข้าวต้มอีกเลยนะตรงเนี้ย
ดูเหมือน
นึกภาพตลอด
ยศที่ติดมานั้นไม่ได้ดึงความโสโครกลงไปเลย
เออ ครับ
ช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยอะไรไม่ได้
แต่ณวันนี้
อ่ะ
ณวันนี้ Head and Shoulder ช่วยเราได้
อ๋อ
อืม
อ๋อ
สระปั๊บเออหนังศีรษะเราดีขึ้น
หลังจากได้ของฟรีไปเยอะชีวิตเลยเปลี่ยน
รังแค
ไม่เอาสิไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่ไม่เอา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 
มันเป็นของฟรีที่เราอยากได้
อ๋ออ๋อ
ถูก
มันเป็นของฟรีที่เราอยากได้
ไม่เอาไม่เอา เออเราได้ลองแล้วไง
เราได้ลองใช้ปั๊บเฮ้ยเรารู้สึกว่าเออหนังศีรษะเรามันแข็งแรงขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช
แล้วก็ไม่มีรังแค
่ ดมไหม สูตรใหม่ อายะดมดมหมดขวดอีกแล้ว
โอ้ ย
คนพวกนี้ไม่รู้จักการดมแบบผ่านๆเลยนะ
อันนี้หอมนี่หอม
คุณผู้ชม
ดมซะหมดกลิ่นเลย
ถ้าไม่บอกว่ายาสระผมเนี่ย
จ้า
ผมกระดกกันนะ
เออ
มันหอมมาก
ใจเย็นทำไมใจเย็นหอมขนาดนั้นเลย
จ้าอาจ้า
ๆแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลด้วยเหรอ
แอปเปิล fresh แอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
fresh
แอปเปิล fresh
แอปเปิล fresh เนี่ยนะคะ
นี่แหละต้องบอกเลยว่ารังแคเรานี่หายไปเลย
หายเลย
ฮะ
ทำให้เรามั่นใจขึ้น
ใช
ครับ
ในการที่จะออกจากบ้าน
่
อ่า
อ่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปเดือดร้อนซื้อพริกไทยแล้ว
เออ เดี๋ยวเหลืออะไรให้สองอีกสองคนพูดบ้างนะ
เออ
เดี๋ยวนึกอะไรไม่ออก
เอ้า อีกสองคนต้องพูดอ่ะ
เออ
พูด
เชิญเชิญสิครับผมเชิญเลยเชิญเลย
เอาอะไร หมดแม็ก
คือคือพูดซะไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว
หมดแม็ก
กินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
หมดแม็กนะ เอ้ยเอาไว้มันน่าใหญ่ไปถ้าจะยาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เราเราเรามาฟังความคิดเห็น
ครับ
ของ
เรามาฟังความเดี๋ยวก่อน
คิดอะไรเนี่ย มองต้องมองดูเป้าตัวเองนึกว่าไม่ได้รูดซิป
เออ
รูดนะก็รูดนะ
อ่ะ
อย่าให้
เออ
ยังไงอ่ะ
ถึงต้องอย่าให้ถึงต้องกราบกรานกันเลยครับ เราคุยกันดีๆเนาะ
เอามา พี่พี่ดีบ้างไม่ดีบ้าง
อ่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของน้อง
ฮะ
ครับผมก็เมื่อ
เล็กของเรานะครับ
น้องก็ยังวัยรุ่นไง
กี้ก็
เออ
ฮะ
ยังมีกิจกรรมกีฬาในโรงเรียนอยู่ใช่ไหมออกกำลังกายเต้นอย่างเยอะงี้
ใช่
อ่ะ
ครับผม
เหงื่อออกเยอะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
รังแคมาไหม
โอ้โหเมมามีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน น้อง
มา
น้องตื่นยังเดี๋ยวก่อนน้องไม่ตื่นยัง
มา
มีมีทั้งมา มีทั้งโอ้
เออ
ก่อน
มาอยู่เหมือนกัน
แสดงว่าหนักเหมือนกัน
เออ
ก่อน
อ่าฮะ
ก่อนออกมาวันหลัง warm warm ปากให้มันแบบพูดอะไรมันคล่องๆให้มันแบบ bubble
เอ้ย น้องเขาเตรียมมาเต้น
เออ ไม่รู้จักแบบ
น้องเขาเตรียมมาเต้นไงน้องเขาเตรียมมาเต้นเออ
เออเออ นิดนึง เออ
ครับผม
อ่ะต่อต่อต่อครับผม
เออเออเออ
นะ
ก็มีครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ
ยังไง คันด้วยไหมคันด้วยไหม
โอ้ทั้งคันทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาหมดเลยครับผม
แนะนำ almond oil almond oil
อัลมอนด์ออยล์เหรอ
รังแคหรือชนะตุที่เราคันนะพี่
แน่แน่
รังแคสิไอ้บ้า
ที่
dry scrub แลสูตรนี้เหมาะกับน้องพี่แคทถือให้
ครับผม
อ่า
นะฮะรุ่นนี้รุ่นนี้อ่ะให้ถ่ายรูปคู่กัน
ใช่
เออ
อย่าน้องน้องถือไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้องหนักพี่ถือให้
สำหรับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนหน้าตาดีเหมาะกับ
โอเค
Head and Shoulder แต่ถ้าสำหรับคนอย่างพี่ตั้มนะครับผมเหมาะกับซีม่านะฮะ
จ้ะ อ่า จะอ่านแล้ว
ไม่เอาสิเห็นกลับบ้านไปเกาทุกทีเลยไม่รู้เกาอะไรอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เอาสิไม่เอา
เออ
ไม่เอาไม่เอาเขินเขิน
ไม่เอา เรื่องเรื่องเรื่อง
คนผีทะเลไอ้บ้าไปคุยอะไรกันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวก่อน
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
เออ
ประโยคดูน่ารักเกินคนผีทะเล
คนผีทะเล
นะคะก็
ไอ้บ้า
นะครับผม
ช่วยได้เพราะว่านอกเหนือจากขจัดรังแคแล้วยังช่วย
ครับใช่
ครับ
ขจัดอาการคันหนังศีรษะด้วย
อ่า
ครับผม
คือบางคนเนี่ยเป็นรังแคอย่างเดียวไม่คัน
ครับ
อ่าหรือบางคนเป็นรังแคแล้วผมร่วงด้วยก็มีผลเหมือนกัน
อ่า
ครับ
พี่เต้เป็น
เออ
ครับครับผมก็อย่างเราเนี่ยมีรังแคด้วย
แบบไหน
อ่า
อ่าฮะ
คันด้วยใช่ไหม
อ่า
คันด้วย
แล้วเราต้องเซ็ตผมไง
นี่คันด้วยนี่เป็นหลายอย่างมากเลยนะเออ
ฮะ ก็มีรังก็ต้องคันไงพอคันมันก็เป็นรังมีรังแค
บาง บาง
อ่า
หนังศีรษะมันแห้ง
บางคน บางคนไม่คัน
บางคนไม่คันนะครับก็
อ่าบางคนไม่คันเป็น
อ๋อ
เอาง่ายๆคือยกตัวอย่างอย่างพวกเราเนี่ยเราก็เซ็ตผมกันเป็นประจำอยู่แล้ว
หลายอย่าง ลวกได้ไหม อ่าฮะ
อ่า
ก็ผมผมรู้วิธีมาหนึ่งวิธี
เอ้ย
อ่า
อ่า
มีวิธี
การ
ยังไง
ด้วยไหนบอกเคล็ดบอกเคล็ดมา
นี่นี่
ยังไงยังไง
นะฮะการที่หัวเราเป็นสเปรย์หรือเป็นแว็กซ์เนี่ย
อ่าฮะ
เออ
เราจะต้องใช้ครีมนวดก่อน
อ๋อเหรอเอามา
ใช
อ๋อ
ลอง
อ๋อนี่
่
อ่าอ๋ออ๋อ
เป็นสูตรเหรอ
เออใช่มันเป็น
เป็นสูตรเป็นสูตร
เออ
สูตรมันเป็นสูตร
ใช่ใช่ใช่
เราต้องใช้ครีมนวดก่อน
แน่
อ่า
นี่นะฮะ
คือ
Head and Shoulder ก็มีครีมนวด
ถูกต้อง
ก่อนสระผมลงครีม
นะฮะ
อ่า
นวดไปก่อน
ใช่
อ่า
อ่าแล้วไงต่อ
ลงครีมนวดไปก่อนเพื่อที่จะล้างเอาสิ่งสกปรกหรือว่าสเปรย์พวก
อ่า
อ่า
สารเคมีพวกนี้ออกก่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
แล้วเราค่อยสระกับแชมพู
อ่าฮะ มันจะรู้สึก
เอ
เอ
ง่ายขึ้นจะรู้สึก
อใช่มันจะรู้สึก
อ
แบบสะอาดขึ้น
ง่ายขึ้น มันจะไม่ตกค้างด้วย
อ่ะ
เนาะ
ซึ่งสูตรเนี้ยปกติผู้หญิงที่เขายีผมและตั้งกระบังจะทำกัน
ใช่ใช่
เออ
ครับผม
ใช่
อันนี้พี่เต้ทำแล้ว
อันนี้อันนี้
ทำแล้วทำมาแล้ว
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าอันนี้เราพูดเรื่องจริง
ครับ
เออ
คือเป็นสิ่งที่เราใช้จริงแต่
พูดเรื่องจริงอันนี้พูดเรื่องจริงฮะ
ลองแล้วลองแล้ว
ก่อนเนี่ยช่างทำผมนี่เกลียดขี้หน้าผมเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เวลาใดผมอะ
อ๋อ
เศษกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเขาไง
โอ้ไม่ได้เลยใช่ไหม
บางทีเข้าปากเขาอะ
มันกระโดดกระแดเลยฮะ
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มี
สะอาดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ดูเหมือนเป็นการโลกขึ้นหัวแล้วอะ
เออเหมือนภูมิ
เรื่องจริง
ไม่แต่ต้องบอกว่า
ใจอ่ะ
เรื่องจริง
วันนี้นอกเหนือจากที่จะได้แชมพูดีๆแล้วราคาพิเศษด้วย
เออ
ครับ
เออ
ครับ
เพราะลดราคาจากหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเหลือ
อ่
นะเอ
อ่า
า
อหมดแล้วรู้ราคาไหมล่ะ
รู้หมดแล้วรู้หมดแล้วสุด
สุด
เหลือร้อยห้าบาท
ยอดมาก
ๆพูดเลย
นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทีมทางห้างด้วยนะคะทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ที่ทำให้เราได้มาจัดกิจกรรมให้แฟนคลับได้มีแชมพูดีๆแล้วตอนนี้ท่านก็พร้อมแล้วอยู่ด้านข้างเวทีจะ
ครับ
ครับผม
ขึ้นมาร่วมถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวให้ทางศิลปินเนี่ยมอบของที่ระลึกให้ด้วยนะคะ
จ้า
ครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสิรินันท์ธงศรีเจริญนะคะกรรมการบริหารห้างทวีกิจกรุ๊ปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ตรงกลางเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะเป็นชุด gift set จาก Head and Shoulder ค่ะ
นี่
อ่ะพี่พี่แชมป์ประกบเลยค่ะถ่ายรูปค่ะขยับมาทางขวานิดนึงโอเค กล้องค่ะกล้องค่ะกล้องไหนคะ ยกมือค่ะยกมือค่ะโน่นค่ะแน่นะคะเสื้อลายนะคะเสื้อลาย แน่ยกมือนิดนึงค่ะยกมือดีมากค่ะ โอเคมองกล้องนะคะ ถ่ายประมาณสามล้านกว่ารูปค่ะ เราลงหลายที่เราลงหลายที่เราเอาไว้เลือกเราเอาไว้เลือก
โอเค
เรียบร้อยทีนี้ทางห้าง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็มี ช่อดอกไม้มามอบให้กับศิลปินด้วยนะ
โอ้ขอบคุณมาก
อ่าโอเ
คะ
ครับ
ค
แน่นะคะ
ครับ
ดอกสีขาวมอบให้กับน้องที่สดใสบริสุทธิ์
อืม
หรอ
เอาละ
หรอ
เราต้องกลายเป็นคนไม่บริสุทธิ์ซะแล้ว
เออ
อ่าแน่ผู้ชายแนวร็อกต้องสีแดงเพื่อพาน โอ้ยเหลือสีชมพูแล้วนะ
น่ารักจัง
ผู้ชายฟุ้งฟิ้ง
ผู้ชายแฟน เจ๋ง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  เป็นผู้ชายมีบ้อง ขอลงอีกสักหนึ่งรูป วันนี้ที่งานตรงกลางนิดนึงค่ะขออีกรูปหนึ่งนะคะอ่ะผู้ชายถือดอกไม้วางข้างกันและคุกเข่ามอบดอกไม้พี่เขาคืน
ผมก็ทำจริงซะด้วย
เฮ้ยดูดีอ่ะมันดูดีอ่ะมันดูดีเอียงไปที่พี่เขาด้วยเอียงไปที่อ่าอ่ะมองกล้องมองกล้อง
ครับ
อ่า ดีค่ะมองกล้องนะคะ เอ่อมองสีเหลืองก่อนนะคะ แล้วค่อยปาดสายตามากล้องแฟนคลับ โอเคนะคะเรียบร้อยปรบมือกับผู้บริหารของเราด้วยค่ะ
เฮ้
เย้
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าทีนี้เราก็จะมีทีมที่น่ารักเขาบอกว่าสินค้าที่ดีไม่มีทีมที่ดีก็ผลักดันกันลำบากนะวันนี้เรามีทีมที่น่ารักของ
อืม จ้า
พี แอนด์ จี ที่จะขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินด้วยเอาปรบมือต้อนรับค่ะ
เย้
เนี่ยก็ เอส แอล จำกัดนะคะหรือสินค้าของ พี แอนด์ จี นั่นเองนะคะได้เจอโฉมหน้าของผู้ที่ผลักดันนะคะสินค้าของเราได้ติดตลาดนะคะ นี่
อ่า
แยกกันไม่ออกเลยว่าคนไหนซีดี
โอ
พูดเลย
้
พูดเลยจุดไหนฮะจุดไหนฮะแยกไม่ออกจริงด้านนู้นก็แยกไม่ออกคนไหนตั้มเหมือนกัน พี่พูดเลย พี่พูดเลยพี่พูดเลย
ดีดีพี่ชาติดีทำได้ดีครับมา
นาทีที่ต้องอวยลูกค้าไปเลย อ่ะกดไลค์ได้ไงกดไลค์นิดนึงอ่ะไอ้ หล่อมากจริงพูดเลย
อ่า กล้องหลักกล้องไหนครับ
กล้องเหลืองค่ะอ้าวกล้องเหลืองไปไหนล่ะคะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
กล้องกล้องเหลืองไปไหนคะ
เนมเนม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะกล้องเหลืองไม่มา อ่ะรอสักครู่ค่ะกล้องเสื้อดำค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะพี่โอ ดูค่ะ ค่ะ
ชอบที่มองหา
เออ
เอามอง
คือตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นกล้องหลักตอนไหน
มองมองกล้องพี่โอนะคะอ่าทำถูกกันทำถูกไม่ต้องติดพี่นะคะ โอเคค่ะเรียบร้อย แต่พี่ต้องเอาพี่ลงขอบคุณมากรักพี่มากเลยจริงๆเรียบร้อยนะคะเอาปรบมือทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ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 
เย้
ทีนี้เราขออนุญาตมีคิวถ่ายรูป
ครับผม
ศิลปินคิวเต็มเร็วมากพี่พูดเลยอ่ะ
ครับผม อ่า
แล้วทุกคนจะแบบขอเพิ่มได้ไหมขอเพิ่มได้ไหม
แล้ว
ขอแบบเป็นสามสิบห้าลูกชิ้นแยกน้ำได้ไหมพี่บอกทำยากมากเอาไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้พูดเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้ย
เออ
ครับ
พี่บอกมันยากมากจริงเพราะว่าเนี่ยแค่บินมาอย่างเดียวน้องยังเบลอเลยเดี๋ยวบินกลับไม่ทันจะเบลอหนักกว่าเดิม
ครับ ครับผม
ไม่หรอโอกาสหน้าโอกาสหน้านะมาจองคิวตั้งแต่ตีห้าจะได้ครบทุกคน
เออ
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียกคิวแรกคิวพี่เต้มาก่อน
ครับ
นะคะคิวพี่เต้อยู่ไหนคะถ่ายรูป
พี่เต้ครับ
อ่ะมาด้านนี้เลยค่ะต่อแถวเลยค่ะ
นี
นะครับทีมงานอยู่ตรงนี้นะฮะ
แหวกทางให้นั่งหัวหมูนิดนึงอ่านะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะให้สองหนุ่มไปนั่งพักเติมหน้าเติมตากันก่อน
ได้ครับผม
ครับ
warm up เรียกสติกันก่อน
ได้ครับ
อ่า
นะคะเพราะหลายคนอยู่ตักบาตรตอนสี่ตอนตีสี่กันเหมือนกันมีหลายคนนะที่รู้รู้
ผมตื่นไม่ทันนะสิพวกนี้เขาไม่ตีสี่กัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แม่ ได้ข่าวดีเจแนนวัดที่เรียกชื่อคนแรกเลยอ่ะพูดเลยเออไม่อยู่แล้วข่าวมาไวมากพูดเลยจริงๆนะคะเดี๋ยวให้พี่ซีดีแล้วก็พี่อ้ำพักผ่อนก่อนนะคะ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับเจอครับผม
ไปติดไปติดบังเพิ่มไปติดบังเพิ่มพี่ว่ามันน้อยไป โอ้น่าสงสารสงสารน้องอ่ะพี่แจมลองพักก่อนเดี๋ยวให้พี่เต้อยู่บนเวทีกับพี่เนาะ พี่เต้มาบุรีรัมย์เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
ครั้งแรก